ไม่ทำงานเลยครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ให้ดู
โอเคครับ ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ผมจะมาต่อมอเตอร์ทำใบพัดเครื่องตัดหญ้า
วันนี้ผมจะมา ทาน ขนมครับ
จากที่ผมทำเครื่องตัด
เดี๋ยวว่า
ทำโครงเครื่องตัดหญ้าเสร็จแล้วครับ
ครับ
ผมจะมาประกอบ
ประกอบเป็นมอเตอร์นะครับ
ครับ
โอ้ ให้มันใช้งานได้จริง ๆอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยหนูก็
มีอะไรมั่งลูก ไอ้ที่หนูจะเอามาประกอบ
มี อันนี้คือแบตเตอรี่
คืออะไรครับ ครับผม
อัน
อันนี้คือตัวมอเตอร์
นี้คือมอเตอร์ ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคือฐานใส่กับท่อ
แล้วนี่คือ
โอเคครับ
ฐานใส่ อันนี้คือเอ็นตัดหญ้า
เอาเราเอาใช้เอ็น เราไม่ใช้ใบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะอะไรลูก
เอ็นมันอัน
มันอันต
มันอันตราย
เอ็นมันไม่อันตรายครับ
เอ็นไม่อันตราย
อืม
อันนี้คือท่อรถท่อรถ
เป็นมีดหนูคมความอันตราย
ท่อรถทำไมเราต้องใช้ท่อรถอะลูก
เพราะท่อเนี้ยใช่ไหมมันเล็กเกินไป
อือฮึ แล้วถ้าเราใช้ขนาดเท่าไหร่มันถึงจะดี
เราก็เลย หนึ่งนิ้วไม่งั้นแค่สามและสี่ใช่ไหมมันจะใส่ตรงนี้ไม่ได้ มันเลยต้องใช้หนึ่งนิ้วที่จะใส่แบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อ คือที่หนูที่หนูทำโครงหนูใช้สามทับสี่
ดูอันนี้ก็จะเพิ่มให้มันเป็นหนึ่งนิ้ว
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้ก็คือประแจไข่ของมันครับ
ครับ โอ้โห ครับ แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีตัวนี้เอาไว้ใส่ล็อกเอ็นกันครับ
ครับ เดี๋ยวหนูจะประกอบให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสายไฟนั่นนะครับ
และ ไหน
อ่าไอ้แดงๆอะสายแดงๆอะ
เอาไว้ใส่กับแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วมีอะไรอีกครับ ไอ้ถุงๆขาวๆอ่ะ
cable tie เอาไว้รัดแบตตัวนี้
อ๋อ ครับ
แต่อันเนี้ยมันคือใบพัดมันคือใบพัดใช่ไหมแต่เราไม่ใช้เราใช้เอ็นตัวนี้แทน
ครับ โอเคครับ
เราไม่ใช้ตัวนี้
ครับผม
ดูตัวนี้นะเนี่ยมันจะมาใส่กับตัวตัวพวกนี้
ครับ ครับผม โอเคครับ หนูอายุเท่าไหร่นะลูก
หกขวบครับ
แล้วเสื้อสีน้ำเงินล่ะครับ
สี่
สี่ขวบครับ
โอเคครับ วันนี้หนูจะทำ
หนูห่างกับพีพีแค่สองขวบ
ครับผม ทำเลยไหมครับ
ทำเลยครับ
ทำนะครับ
โอเค เริ่มเลยครับ
ตัวแรกใช่ไหมครับตัวนี้ใส่กับตัวนี้ปุ๊บพอเข้ามาเสร็จใช่ไหม เราก็หมุนตัวนี้ เข้าไปปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เราก็หยิบเอ็นมา
อือหือเอ็นนี้หนูตัดรอไว้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับผม
ต้องหนูเล็งอะไรรู้ไหมให้มันอยู่ตรงกลาง
อืม เล็งให้มันอยู่ตรงกลาง
ตัวเนี้ยมอเตอร์ตัวเนี้ยมันจะไหม้
ครับ
ไหม้เลย
คือเราต้องให้มันกลางใช่ไหม
ถูก
ให้เอ็นมันอยู่ตรง คือให้มันอยู่ตรงกลาง ให้สองฝั่งมันเท่ากันถูกปะ ไม่งั้นมอเตอร์มันจะไหม้ เพราะอะไรมันไหม้มันทำงาน
หนักเกินไป
อืม ทำงานไม่เท่ากันใช่ปะ
ใช่ ฝั่งจะไหม้ฝั่งจะไม่ไหม้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
ตัดตรงนี้ หนูใช้ความยาวเท่ากับใบพัดเลย
ได้ครับ ครับ แล้วกึ่งกลางหนูก็วัดเอาสิ
ไอเป็นหนูก็ใช้ความยาวเท่ากับใบพัดเหมือนกันตรงนี้ตรงนี้พี่รู้แล้ว
มาแป๊บนึงพี่วางของไว้
ต้องดู เอามัน กระจายแค่ ใหญ่นี่นะ
แล้วมอเตอร์ล่ะครับ
มอเตอร์ก็สิบสองโวลต์เท่ากับแบต
อ๋อโอเค อ๋อมันต้องล็อกไว้อันนึงเหรอลูก
ใช่
แล้วก็ขันอันนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอ้สุดยอด
แม่รู้ไหม
ไม่รู้ แม่ก็ตอนนั้นแม่ก็งงอยู่ว่าแล้วหนูจะเอาประแจให้แม่ดูทำไมเยอะแยะเลย ไงเมื่อมันก็เหมือนกัน อ๋อมันไม่เหมือนกัน มันทำงานไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่ นี่แล้วเวลามันหมุนมันก็จะแบบตัดแดบ
โอเค อยากเห็นแล้วเนี่ย อยากเห็นแล้ว
มอเตอร์มาแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่เวลาเราหมุนใช่ไหม
ครับ
แล้วใบพัดมันก็จะหมุนด้วย
อืม
เพราะต้องให้ใบพัดหมุนเพราะว่า นี่ตอนนี้ใบพัดมันยังหลวมอยู่ใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้ล็อกมันเราล็อกตรงไหนรู้ไหม
ครับผม อ๋อ ไม่รู้เลย
หนูให้ดูนี่ตรงนี้ ดูนี่
อ๋อ ไข่มัน ไอ้ที่หนูถือเรียกว่าอะไรอะลูก
บัตเต
ตัวยาวๆอ่ะ
หกเหลี่ยม
อ๋อ
หกเหลี่ยมที่มอเตอร์หนูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
โอ
ตรง้ขาตัวเอง
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เราจะต่อไฟจริงๆแล้วอ่ะ ใช้งานได้ด้วยอ่ะ
ก็มันไม่ได้ใส่อย่างนั้น มันต้องหนีบแบบนี้
อ่า เราใส่ผิดนี้เอง <laughs>
เราก็ใส่อย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรแก้ได้ลูก <laughs>
ต้องใส่แบบ ถ้ามันไม่หลวมใช่ไหมแล้วเวลาแตกหายกระเด็นหลุด
อ๋อรูด
ใช่
ก็เลยต้องเอาให้แน่น
ใช่
เดี๋ยวโตแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นใบมีดอันนั้น โอเคไหม
โอเค
โอเค
<laughs>
ตอนแรกคิดว่าจะ
ว่ามันต้องแน่นขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ยาว
เปล่า
เอา
มันก็ต้องแน่นๆเลย
แน่นๆยังเนี่ย
แน่นแล้ว
โอเค
มันมันดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกเพราะน็อตมันหนีบกับตัวนี้ไม่อยู่
อืม
อืม
โอเค แล้วทำอะไรต่อลูก
นั่นแหละ เราก็ต้อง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  ไว้ ต้องต้องต้อง ใส่ตัวนี้
เอาเลย
น็อต และก็ไขควง
ดีจังเลยลูกแม่ช่วยเหลือตัวเองกันได้หมดเลย แม่ภูมิใจในตัวพวกหนูนะครับ
ครับ
มันก็ต้องไป
พี่พี ขอ ตัวดำหน่อย ตัวดำของน้อง ดำ นี่ขอแจ้งหน่อยนะ
เสร็จแล้วเหรออันนั้นอะ
เสร็จแล้วครับเราใส่แบตเตอรี่แต่หนูทำให้น้องหนูก่อนครับ
ครับ ครับผม ครับ เรารัด cable tie ทำไมครับ
แม่ครับ
ไอ้สายมันอยู่กับพ่อครับ
ครับ
ไอตัวเนี้ยมันรู้สึกว่าหนูมันไม่แน่นเลยอะ
เดี๋ยวให้พี่พีช่วยนะ
พี่ไปใส่ยังไงมันถึงแน่นอะ
หนูไม่ขี้แยกก็แย่ขี้แยกแต่ยังไม่ขี้ตัวหนูบอกว่าตัวแม่
เริ่มถอนหายใจด้วยฟอ
ไม่ ตายแล้วลูกเสือดาว มันขนมหลอกล่อ
ไป
นี่มันไม่หลุดเลย
ฮ่าฮ่า แล้วเดี๋ยวทำไงต่อคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปทำทำตรงปลายปลายแล้วก็ติดใบพัดตรงปลายติดตัวนี้
ทำไง
ต้องงอท่อก่อนไง
อ๋อ ต้องงอท่อ
ใช่
อือฮึ
หนูจะทำแบบนี้ ท่อลงมาค่ะ
ว้าว
เสร็จแล้วครับนี่ใบพัดข้างหน้ามีด้วย
อ๋อ โอเค แล้วทำไมมันยังไม่ติดครับ
ยังไม่ได้ใส่ไฟตรงข้างหลังเนี้ย
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวใส่ไฟแล้วใช้ได้เลยเหรอลูก
ใช้ได้เลย
โอ้
มาหมุน
โอเคครับ
ช่วยทำงานเลยครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ให้ดู
โอเคครับ ไปเลยครับ อ๋อ
เป็นยังไงมั่งครับเครื่องตัดหญ้าของผมใช้งานได้จริงเลยเดี๋ยวผมขอตัวไปทำไปทำงานตัดหญ้าก่อนนะคะ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs>